สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกร ในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า นะคะ ชาวราศีมังกรวันที่จะแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์ไทยก็ได้ ผู้อ่านจะใส่รายละเอียดวันที่ไว้ในช่อง description ด้านล่างนะคะ ผู้ที่มีลัคนาตรงกับชาวราศีมังกรก็เข้าชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกัน ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรานะคะ ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคน พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณ ก็จะดึงดูดความรักดีๆ เรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ช่วงนี้ผู้อ่านอาจจะมาช้าหน่อยนะคะ แต่ก็มาแน่ๆนะ อันดับแรกก็อยากจะขอทิศทางนะคะ ทิศทางพลังงานให้กับชาวราศีมังกร หรือว่าผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีมังกรนะคะ ช่วงมิถุนา มาแล้วนะคะ พลังงานหยิน โอ้โห พลังงานของความสวยงาม พลังงานของชีวิตที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์นะคะ พลังงานหยินเนี่ยกำลังรอพลังงานหยางเข้ามาเพื่อปรับสมดุลชีวิต คุณจะดึงดูดคู่ที่เป็นคู่กันน่ะ มีศีลเสมอกัน มีคนช่วยเหลือ มีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ มีคนที่อยากจะดูแลคุณรักคุณน่ะ พลังงานของเสน่ห์ พลังงานของความรักที่เต็มไปด้วยความเมตตา ความใส่ใจ ความอบอุ่น ความปลอดภัยนะคะ สัญญาณดีงามมากเลย เรามาดูกันต่อนะคะ ผู้อ่านขอสัญญาณพลังงานภาพรวมของชาวราศีมังกร หรือว่าผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีมังกรนะ ได้สับไพ่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาเปิดพลังงานกันเลยค่ะ มีสัญญาณของสองถ้วยนะคะ ว้าวมาก สัญญาณ The Justice นะคะ สัญญาณ The World สัญญาณของเจ็ดเหรียญ แล้วก็สัญญาณราชาถือดาบ พลังงานดีงามมาก คุณจะได้พบเจอเนื้อคู่ของคุณนะคะ สองถ้วย คนที่จะมาแลกถ้วยความรักให้แก่กัน มีสักขีพยานนะคะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จักรวาลเทวดานางฟ้า สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่คู่ควรกับคุณ พลังงานที่คุณจะได้รับในเรื่องของความรัก นั่นคือคุณจะได้เจอคู่ของคุณนะคะ เป็นสิ่งที่ถูกต้องชะตาฟ้าลิขิตอย่างนั้นเลยนะคะ พลังงานของความถูกต้องถูกที่ถูกเวลาถูกคนขึ้นมา ถ้าหากคุณทำทุกอย่างในทิศทางที่ดีนะคะ คุณก็จะได้พบเจอคนที่ดี คนที่ใช่และคู่ควรกับคุณนะ พลังดีมากๆ สัญญาณ The World คือคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตทุกเรื่องเลยนะคะ คนต่างชาติต่างที่ต่างถิ่นต่างแดน หรือว่าอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของภาษานะคะ ต่างถิ่นนะคะ หรือว่าเรื่องของการต่างประเทศ ความเป็นอินเตอร์ของคุณน่ะนะคะ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ ถ้าหากคุณทำโลกออนไลน์ หรืออยู่ในโลกออนไลน์ อินฟลูเอนเซอร์ ยูทูบเบอร์ อะไรก็ตามเนี่ย ก็จะนำความสำเร็จมาให้เช่นเดียวกัน พลังของความสำเร็จที่ถูกที่ถูกเวลานะคะ เกิดขึ้นมา แล้วพลังนี้เกิดจากสิ่งดีที่คุณทำ ยิ่งคุณทำดีมากแค่ไหน คุณก็จะได้รับผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยมมากแค่นั้นเลย หรือมากกว่านั้นอีกนะคะ สัญญาณดีมาก มีพลังของการได้ปลูกชีวิต ปลูกชีวิตที่สวยงามนะคะ การลงทุนหรือว่าเรื่องของอาชีพ ที่เริ่มมีความมั่นคง หรือเริ่มเห็นผลผลิตที่สวยงามนะ อะไรที่รอคอยที่ทำมานานอาจจะเห็นผลิดอกออกผลอะไรแบบนี้นะคะ สัญญาณขึ้นมาดีมากเลย นั่นคือสิ่งที่คุณปรารถนาแล้วมันจะเป็นไปตามนั้นนะ อยากให้คุณตัดสินใจอะไรหลายอย่างในชีวิตให้ชัดเจน พลังงานออกมาว่าความชัดเจน อะไรที่มันแบบจับต้องได้ อะไรที่มันเป็นตรรกะที่ถูกต้องอะนะคะ มันเป็นเหตุเป็นผลที่ถูกต้อง ขอให้ทำในทิศทางนั้น แล้วก็มั่นใจในตัวเองในทิศทางที่คุณตัดสินใจนะ เรามาดูกันต่อนะคะ ผู้อ่านขอสัญญาณพลังงานของชาวราศีมังกรในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ มาแล้ว สัญญาณของเจ็ดไม้เท้า โอ้โห The Witch หรือว่าสัญญาณของ Magician นะคะ แล้วก็สัญญาณ The Sun เลิศมาก ดีงามมากนะคะ The Sun คือความสำเร็จ ชาวราศีมังกร คุณไบรท์มาก สดใสสว่างดีงาม ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ อะไรที่ตัดสินใจถูกต้องมันจะเกิดการเริ่มต้นใหม่ที่สดใสมากๆ อะไรที่คุณพัฒนาตัวเองมานะคะ พลังงานของเจ็ดไม้เท้าคือ โอ้โห พัฒนาตัวเอง ดูแลทุกอย่างอย่างดี ทำทุกอย่างอย่างสม่ำเสมอนะคะ เรื่องของความรักก็เช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าคุณดูแลใส่ใจ ความรักคนรักความสัมพันธ์ ออกมาบอกเลยว่าประสบความสำเร็จนะคะ ทิศทางที่ดีงาม ทิศทางที่ถูกต้องจะปรากฏขึ้นมาให้คุณ สวยมากเลยนะ มีทั้ง The World และ The Sun เนี่ยก็คือสัญญาณของจักรวาลนะคะ จักรวาลขับเคลื่อน ถ้าหากคุณได้ Manifest ต่อจักรวาลนะ บอกเลยว่าคุณจะได้ตามนั้นนะ พลังงานดีมากเลย แรงดึงดูดเนี่ย มีมหาศาลมากๆ มาดูสัญญาณคู่ของชาวราศีมังกรนะคะ มาแล้ว สัญญาณของราชินีถือดาบนะคะ เก้าไม้เท้า แล้วก็ราชาถือไม้เท้า ว้าว พลังงานของคนที่มีอดีตในเรื่องความรัก ใช้ประสบการณ์จากอดีตในเรื่องความรัก มากำหนดเป้าหมายในชีวิต คนคนนี้อาจจะต้องพิสูจน์ตัวเองหลายอย่างนะคะ เก้าไม้เท้าคือการพิสูจน์ตัวเองในทุกเรื่องเลยนะ อาจจะเป็นเรื่องของความรัก ชีวิต ความสัมพันธ์ อาชีพหน้าที่การงาน เขาคนนี้เหมือนต้องพิสูจน์ตัวเองหลายอย่าง แต่เขาก็ชนะมาทุกสนามนะคะ พลังของเขาเป็นพลังของราชาราชินี นั่นหมายถึงว่าจากประสบการณ์จากอะไรที่ผ่านมาทำให้เขาแบบมั่นคงมั่นใจ เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ คนคนนี้รอคอยคนที่ใช่ เรามาขยายสัญญาณคู่ของชาวราศีมังกรนะคะ ขอขยายสัญญาณคู่ของคุณหน่อย โอ้โห สัญญาณแปดถ้วย คนคนนี้กำลัง move on ไปข้างหน้า ไปสู่แสงสว่างก็คือคุณนะคะ เป็น The Sun เขามีอดีตแน่นอนในเรื่องความรัก และเขาก็เดินออกจากความสัมพันธ์หรืออดีตนั้นนะคะ มีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่เดินออกมา แล้วมันเป็นประสบการณ์ชีวิต ที่เขาจะใช้ในการกำหนดอนาคตของเขานะคะ พลังงานชัดเจนมากเลยว่าจะเดินทางไปสู่ทิศทางที่สว่าง ทิศทางที่ดีงาม move on ไปทิศทางที่ดีขึ้น โอ้โห สัญญาณเจ็ดถ้วย เลยเลือกเยอะนะคะ คนคนนี้จะเลือกเยอะมาก เมื่อเขาเจอกันกับคุณเนี่ย เขาจะรู้เลยว่าคุณคือคนที่ใช่ของเขา คุณคือคนที่ทำให้เขาเลือกถูกและครั้งนี้นะคะ สัญญาณของอัศวินไม้เท้า ไม้เท้ามาเยอะเลย เขาจะมีพลังในการที่จะจัดการทุกอย่างได้มากขึ้น เมื่อเขากำหนดทิศทางทางเลือกของเขาที่เขามั่นใจแล้วนะคะ เขาจะเดินทาง การเดินทางจะทำให้เขาประสบความสำเร็จ อาชีพหน้าที่การงานความรักการศึกษา การเรียนทั้งหมดเลยนะคะ โอ้โห The World ตรงกันกับคุณเลย คุณกับเขาเนี่ยไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลใดก็จะมาเจอกัน คนคนนี้ก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องของต่างชาติเหมือนกันนะคะ ต่างชาติต่างที่ต่างแดนต่างถิ่นต่างภาษานะคะ จะนำความสำเร็จมาให้เขา โอ้โห Chariot การเดินทาง ถ้าหากคนคนนี้เป็นแบบสายท่องเที่ยวนะคะ อาจจะชอบเดินทางไปทำโน่นทำนี่ หรือว่าใช้พลังของตัวเองไปทำสิ่งที่ตัวเองต้องการเนี่ย เป็นไปได้ว่าในอดีตเลยทำให้เขาอะเลือกอะไรหลายอย่างแบบหุนหันพลันแล่นหัวร้อนนะ สัญญาณของเขาเขาจะได้เรียนรู้ชีวิตมากขึ้น แล้วก็ต้องมีบททดสอบบทพิสูจน์ตัวเองอะต้องพิสูจน์ความอดทน พิสูจน์ตัวเองนะคะ ว่าสิ่งที่เขาเลือกหรือสิ่งที่เขาทำเนี่ย มันจะประสบความสำเร็จได้ ต้องพิสูจน์ให้ทุกคนได้เชื่อมั่นด้วยนะคะ นอกจากตัวเองเชื่อมั่นแล้วอะ นั้นคนคนนี้นะคะ เขาจะเรียนรู้จากอดีตค่อนข้างเยอะเลย โอ้โห เป็น The Emperor เลยนะ สัญญาณคือจะประสบความสำเร็จ จากคนที่อาจจะหัวร้อนจะกลายเป็นคนที่ใจเย็นมากขึ้น ประสบความสำเร็จในชีวิต มีบทเรียน มีบททดสอบอะไรมากมายที่คนคนนี้ผ่านมาได้ แล้วก็ยิ่งมั่งคั่งมั่นคงนะคะ แล้วแข็งแกร่งมากๆ คนคนนี้มองหาคู่แท้ คู่แท้รักแท้นะคะ คนที่ใช่ที่เหมาะสมกับเขาอะโอ้โห ใช่เลย เขามองหา The Empress เขาจะได้เจอคู่บุญใหญ่นะคะ จักรพรรดิ จักรพรรดินีนะ The Emperor กับ The Empress นะคะ เมื่อเขาเจอกันกับคุณ เขาตอบได้เลย คุณนี่แหละคือคู่ของเขา คู่ที่แท้จริงนะคะ คู่บุญใหญ่มากๆ เขาชอบที่จะใช้เวลาอยู่ด้วยกันกับคุณ เขาชอบที่จะรู้เลยว่าวันนี้จะไปไหนทำอะไรแล้วมีคุณอยู่ด้วยตลอดนะคะ แฮปปี้ที่จะมีคุณอยู่ด้วยนะ โอ้โห สัญญาณเก้าเหรียญ พลังของคนร่ำรวย มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ คนคนนี้เคยหวงชีวิตโสดมาก่อนมากๆ การที่เขาจะเลือกใครสักคนเขาเลยพิถีพิถันนะคะ ช่างเลือก ยังไงก็ตาม เชื่อมั่นว่าคุณก็จะตกหลุมรักเขานะคะ เจอกันแล้วก็จะมีเซนส์บางอย่างที่รู้ว่าเป็นเนื้อคู่กันนะ ใช่เลย เด็กถือดาบต้องมุ่งมั่นตั้งใจ ยังแอบมีความหัวร้อนอยู่หน่อยๆนะ คนคนนี้แม้ว่าจะมีพลัง The Emperor แล้ว ก็ยังมีพลังของเด็กๆนะคะ เขาคนนี้จะจองคุณไว้ จะตามส่องคุณเลยนะคะ เมื่อเจอกันเนี่ย เขาจะสนใจในตัวคุณมาก ตามส่องนะ อยากมาเจอกันนะ จะ move on ไปหาคุณ จะพุ่งไปหาคุณเลยนะคะ อะไรที่เขาทำเนี่ย คุณได้เรียนรู้จากคนคนนี้แล้ว คุณน่าจะตัดสินใจได้ว่าเขาจริงจังกับคุณมากแค่ไหนนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อ ขอดูสัญญาณสถานการณ์ของชาวราศีมังกรและความสัมพันธ์ในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ มีหลายใบอยากออกนะ โห สัญญาณหนึ่งถ้วยนะคะ High Priest แล้วก็สัญญาณเก้าดาบ พลังงานบุญจะหนุนนำให้ได้เริ่มต้นความรักใหม่ชีวิตใหม่ มีสัญญาณของการแต่งงานปรากฏขึ้นด้วยนะคะ อาจจะมีการตัดสินใจเริ่มต้นเหมือนคู่แต่งงานใหม่ คู่รักใหม่ สิ่งใหม่ที่จะเข้ามาในเรื่องความรักปรากฏขึ้นมา พลังงานบุญหนุนนำให้สิ่งนี้เกิดขึ้น เพราะว่าสัญญาณชะตาฟ้าลิขิตนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยดูแลคุณเนี่ย แล้วก็คัดสรรคัดเลือกคู่มาให้คุณเนี่ย ว่างั้นเลยนะคะ พลังงานเนี่ยเหมือนมีช่วงเวลาที่ต่างกัน เก้าดาบเหมือนกลางคืนนอนไม่หลับ อาจจะเป็นคนไกลได้นะ หรือว่ามี ไทม์โซน นะ จังหวะเวลาการคุยกันอยู่คนละช่วงเวลาอย่างนั้นก็ได้นะคะ อาจจะต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ อยู่คนละพื้นที่พื้นถิ่นนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือจะคิดถึงกันมากตอนเวลากลางคืนนะคะ จะนอนไม่ได้นอนเพราะคิดถึงใครคนหนึ่งอยู่นะ มาดูสัญญาณในอนาคตหรือว่าพลังงานของผลลัพธ์นะคะ มาแล้ว สัญญาณสี่ดาบนะคะ เด็กถือไม้เท้าแล้วก็สัญญาณสามเหรียญ มีการเริ่มต้นพูดคุยเจรจานะคะ อาจจะมีข่าวดีเรื่องของบุตรได้นะ พลังงานเหมือนมีการรอคอยอะไรที่เกี่ยวข้องกับเด็กๆขึ้นมาด้วยนะ ถ้าหากคุณกับเขายังไม่ได้เจอกันนะคะ สัญญาณคือจะมีการพูดคุยเจรจาสื่อสารกันแน่นอนนะ แล้วก็เข้ากันได้ดีมากๆ อาจจะวางแผนอนาคตร่วมกัน คุยกันในเรื่องราวดีๆของความรักอะว่าจะพัฒนาต่อกันยังไงนะคะ มีพลังของการตัดสินใจ มีพลังของความเข้าใจ การเจรจาสื่อสารที่ดีงามนะ ว้าว เรามาดูกันต่อว่า Romance Angel อยากบอกอะไรชาวราศีมังกรบ้าง Healing Family Issue นะคะ เยียวยาประเด็นของครอบครัว สัญญาณขึ้นมาว่าชีวิตรักของคุณเนี่ย ขึ้นอยู่กับพลังงานบุญ พลังงานของการให้อภัยพ่อแม่ของคุณ หรือว่าให้อภัยครอบครัว เป็นพลังงานบุญที่จะส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องราวความรักของคุณเองนะคะ หรือการสร้างครอบครัวของคุณเอง โอ้โห Unrequited Love พลังงานออกมาบอกว่าถ้าหากชาวราศีมังกรเนี่ยเคยเจอความรักที่ยังรู้สึกว่าไม่พอหรือยังไม่ใช่เงี้ย เมื่อคุณเจอคนคนนี้ คนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณเนี่ย คุณจะตอบโจทย์ได้ทั้งหมดเลยว่าความรักที่แท้จริงเป็นยังไง เพราะเขาจะรักคุณมาก แล้วคุณไม่รู้สึกถึงความไม่เพียงพอ ความขาดแคลน ความพร่องอะไรเงี้ย คุณจะไม่รู้สึกสิ่งนั้นเลย เขาจะมาอย่างเต็มๆเลย ความรักเขาจะดีมากๆนะคะ คนคนนี้ ดัง โอ้โห ฮันนีมูนนะ จะได้เจอคู่หวานแหววเลย ถ้าคู่ไหนที่คบกันอยู่ คุยกันอยู่นะคะ สานสัมพันธ์กันอยู่ การได้ใช้เวลาด้วยกัน น่าจะเป็นทิศทางที่ทำให้คุณเนี่ยเข้าใจกันมากขึ้น รักกันมากขึ้นนะคะ การได้เปิดใจคุยกัน เปิดรับพลังความรักเข้ามา ก็สำคัญมากเลยนะคะ จะหวานมาก โอ้โห trust ความเชื่อมั่น ในสถานการณ์นี้ ขอให้มีความเชื่อมั่นและแรงศรัทธาในความรักและในชีวิตนะคะ เหมือนเชื่อมั่นเชื่อใจไว้วางใจ แล้วก็มีศรัทธาในความรัก พลังงานนี้ขึ้นมาว่า อย่าเพิ่งท้อแท้ อย่าเพิ่งหมดใจ อย่าเพิ่งเข็ดไปซะก่อนนะคะ ให้คุณมั่นใจและมีศรัทธาว่าคุณมีคู่ แล้วมีคนที่รักกันมากเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เรามาดูกันว่า Whisper of Love อยากบอกอะไรชาวราศีมังกรบ้าง โอ้โห Take a chance on love อย่าปล่อยโอกาสนี้ไปนะคะ จับโอกาสความรักที่เข้ามาไว้แน่นๆเลยนะ สัญญาณประตูมิตินะคะ ชีวิตใหม่ ความรักใหม่ เหมือนจะได้เดินทางด้วยนะ จะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตไปตลอดกาลเลยนะคะ ความรักครั้งใหม่ สิ่งใหม่ โอกาสใหม่จะเข้ามาในชีวิตคุณ จับไว้แน่นๆเลยนะ ว้าวมาก โอ้โห Relationship Patterns สัญญาณคือความสัมพันธ์เดิมๆจะถูกเปลี่ยนแปลง ถ้าหากว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ ก็อาจจะต้องมีการเดินทางไปฮันนีมูนไปอะไรเงี้ยนะคะ รูปแบบการความสัมพันธ์นั้นจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น เมื่อเราลุกขึ้นมาทำอะไรให้มันหวานแหววนะคะ สวีทโรแมนติกนะ สำหรับคนโสดคุณก็จะได้พบเจอความสัมพันธ์ที่สวยงาม คุณจะได้เรียนรู้เรื่องของความสัมพันธ์ในมิติใหม่ ในรูปแบบใหม่นะคะ โอ้โห มันมีอะไรบางอย่างที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของคุณ ความคิดทัศนคติของคุณในเรื่องความรักอะ พลังงานนี้ดีมากเลยนะคะ แล้วเป็นโอกาสที่ดีงามในชีวิตคุณนะ ชาวราศีมังกร ผู้อ่านก็ขอให้ทุกคนเลยที่เข้ามาชมคลิปนี้ประสบความสำเร็จในชีวิตความรักความสัมพันธ์ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ปลอดภัยและปลอดโรค แล้วเราเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ